วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องไฟท้าย Civic Coupe นะครับ แต่ในคลิปเนี่ยมันเป็นไฟท้ายของ Civic SI นะครับ ก็ เป็นตัว SPEC เมกานะฮะ ทั้ง 4 ดวงนะฮะ มันจะต่างกับไฟ รถบ้านเราก็ตรงนี้ ไฟ ตรงตัวถังด้านนอก นะฮะ เพราะว่า ถ้าเป็นตัว SPEC เมกาเนี่ย มันจะมี ทับทิมอยู่ตรงนี้ตรงมุม นะฮะ มันจะมีทับทิมอยู่ตรงมุมหรือที่เขาเรียกว่า reflect ไฟนะครับจะอยู่ตรงมุมซึ่งรถบ้านเราเนี่ย Civic Coupe บ้านเราจะไม่มีนะฮะ อย่างรถผมเนี่ย รถผมเป็นของ ไฟท้ายเบิกศูนย์มานะฮะ นี่ มันจะไม่มีทับทิมนะครับ มันจะไม่มีทับทิม อย่างเนี้ย เนี่ย ความต่างนะฮะ อันนี้เป็นไฟท้ายเบิกศูนย์นะครับของผมเป็นของ SPEC ไทยนะฮะ อันนี้เป็น SPEC เมกา สามารถเอามาใส่ด้วยกันได้เลยนะฮะ ไม่ต้องแปลงอะไร แต่ว่าจะต่างกันตรงปลั๊ก ตัวบน นะฮะ มันจะเป็นหลอดแบบ ใช้ดึงออก แต่ตัวล่างเหมือนกัน นี่ เป็นหลอดแบบดึงออกนะฮะแต่ของ Civic Coupe ใช้บิดออกใช้หมุนแล้วดึงหลอดออกปกตินะฮะ อันนี้จะเป็นแบบนี้แต่ตัวล่างเหมือนกับ ของรถบ้านเรานะฮะ ส่วนไฟทับทิมก็ เป็นแบบเดียวกัน เป็นแบบเดียวกับของรถบ้านเรานะฮะมันต่างกันตรงที่ ตัวนี้นะฮะซ้ายและขวา นะฮะ เดี๋ยวกลางคืนผมจะลองเอาตัว SPEC เมกาก็คือเอาตัวทับทิมเนี่ยข้างนี้เอามาต่อไฟดูนะฮะ ว่าเวลาเปิดไฟเนี่ย ไฟมันจะสว่างไหมตรงนี้ปกติถ้าเป็นรถบ้านเราเนี่ยเวลาเปิดไฟท้ายเนี่ย ตรงนี้มันจะมืด ตรงนี้มันจะไม่มีไฟออกมันจะออกแค่ ตรงบริเวณนี้แต่ตรงนี้ไม่มีไฟออกนะฮะ แต่เดี๋ยวผมลองคืนนี้ลองลากปลั๊กมาต่อนะฮะ อยากจะรู้ว่าจะมีไฟสว่างหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอกลางคืนก่อน อ่ะตอนนี้ก็เวลากลางคืนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ทดสอบไฟของ SPEC เมกาดูนะครับ อันนี้ไฟเดิม Civic Coupe ที่รถผมนะครับ เป็นสเปคเบิกศูนย์บ้านเรานะครับ ตรงมุมตรงนี้มันจะ ไม่มีความสว่างนะครับ มันจะมืดไปเลยนะฮะ มันจะมืดไปเลยทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาของ ข้างซ้ายไปใส่ดูนะฮะ ก็คือไม่ได้ถอดออกจากรถอะครับ ก็คือถอดปลั๊กแล้วมาเสียบนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าไฟมันจะออกมาแบบไหน อ่ะ มันก็จะออกมา เต็มช่องนะครับ ไฟ จะออกมาเต็มช่อง มันจะ ผมว่ามันสวยเลยแหละ แนวอเมริกา นะฮะ ส่วนไฟ ทับทิม ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่ง หลอดไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ใช้ดึง ถ้าเป็นของเดิมรถบ้านเราก็จะเป็นแบบ กดแล้วหมุนนะฮะ ก็ตามนี้ นี่ ใส่แล้วดู แปลกไปเลยนะฮะ ไม่ค่อยเหมือนใครด้วย เพราะ ผมว่าไม่ค่อยได้มีใครใส่กันเยอะนะฮะ ตัวสเปคเมกาก็เคยเห็นอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ได้ ใส่กันเยอะ ถอดออกก่อน ถ้าเผื่อใครชอบสนใจแนวเมกานะครับ ผมแนะนำเลยว่า หาไฟสเปคเมกาใส่ครับ มันดูเท่กว่า ดูสวยกว่า ไม่เหมือนใครนะฮะ ก็หาซื้อได้ตาม eBay นะครับ ก็มีขายกันเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ